Nameless Nameless เหรอ มาแล้วเหรอ คือว่าเมื่อกี้ก่อนเรียกขอกำลังเสริมสนับสนุนมาน่ะ รายงานบอกว่าขณะที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบเห็นการปรากฏตัวของพวกเวนอม แต่ยินว่าตอนนี้ กำลังตามรอยพวกเวนอมอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะเกิดการต่อสู้เมื่อไหร่ โทษทีนะ ช่วยรีบมุ่งหน้าไปหากรโดยเร็วที่สุด เราร่วมต่อสู้กำจัดเวนอมให้ทีนะ เปล่าเพราะเราแยกปฏิบัติการอย่างอื่น เราได้รับมอบหมายลูเคียปฏิบัติการภารกิจอื่น ก็เป็นอย่างนั้นแหละ ถึงจะแยกกัน แต่ก็ต่างทุ่มพลังเต็มที่กันเถอะ เนมเลส มาแล้วสินะ มาถึงแถวนี้ ก็หาเวนอมไม่เจอน่ะ แถวนี้น่าจะมีอะไรอยู่แน่ๆ ช่วยกันหาเถอะ เวนอมเหรอ เสร็จกัน นี่มันกับดัก ระวังให้ดีนะ เนมเลส มากันเพียบเลย แก คือคุณในตอนนั้น เฮ้อ ถูกล้อมอยู่เหรอ เซ่อซ่าชะมัด ผมรู้จักเหรอ แค่ผ่านมาแถวนี้น่ะ จะสู้กับพวกเจ้า พวกนี้เหรอ ประหยัดเวลาตามหาไปเยอะเลย ฉันเองก็มาที่นี่เพื่อเล่นงานเจ้าพวกนี้น่ะ จงขอบคุณฉันซะนะ ฉันจะเป็นกำลังสนับสนุนให้พวกแกเอง
ほらよ、セリア、これならどうだ。ほら、これガラデラパンテラ、これガラデラパンテラ。
行くぞ。
オッケー、シャー、オラシャー。
行くぞ。
行くぞ。オラシャー、これならどう。オラ、調子乗んな。死ね、誰くたばりやがれ。調子乗んな。
乱レイヘロ。調子乗んな。
เท่านี้ก็จบเหรอ น่าเบื่อชะมัด ขอบคุณนะที่ช่วย เอ่อ คุณชื่อ คุณกิมจอ แค่นี้จ้องถึงกับขอบคุณหรอก แค่ฉันคนเดียวก็สบายอยู่แล้ว คุณกิมจอ แกร่งจังเลยนะครับ ว่าแต่ ทั้งสองคนรู้จักกันที่ไหนล่ะครับ หืม พรรคพวกของคุณอิจิโกะเหรอ งั้นก็เป็นพวกเดียวกับเราสิ ฉันไม่เคยเป็นพรรคพวกด้วยสักหน่อย ฉันบอกคุณสกิแล้ว ฉันจะทำตามที่ฉันต้องการ แต่เท่านี้ เท่ากับฉันสร้างบุญคุณให้พวกนายแล้ว เจอกันคราวหน้า ตอบแทนบุญคุณด้วยล่ะ บอกคุณสกิด้วย อืม เข้าใจแล้ว มันจะไปน้ำได้แล้ว กลับกันเลยไหม นั้นเจอกันนะ คุณกิมจอ ระวังตัวด้วยนะ พวกแกต่างหาก ขอเวลาหน่อยได้ไหม มีอะไรเหรอ อยากหายามาเพิ่มให้ห้องพยาบาลน่ะ ฉันต้องไปสั่งใครเหรอ บอกหน่อยสิ ถ้าอย่างนั้นก็บอกผม ของส่วนใหญ่ก็น่าจะหาได้ครบ หรือว่า ยาที่อยากจะเอามาเพิ่ม คือยาที่เก็บไว้บนชั้นบน ชั้น ไว้บนชั้นด้านหลังน่ะ รู้ดีนี่นะ ยานั่น ตอนนี้ขาดสมุนไพรที่เป็นวัตถุดิบนะ ถ้างั้น ฉันจะไปหามาให้เอง อยู่ที่ไหนล่ะ เป็นอะไรไหมเหรอ เขาบอกว่าจะไปหาสมุนไพรที่เป็นวัตถุดิบของยามาให้น่ะแต่ว่า หรือว่า นั่นคือสมุนไพรที่คนไม่กล้าพูดถึงเมื่อตอนนั้นน่ะก่อนหน้านี้เหรอ อ่าใช่ ฉันบอกฮิโร่ว่าไม่รู้ว่าสมุนไพร ขึ้นอยู่ที่ไหนเลยหาไม่ได้น่ะ งั้นเหรอ เรื่องนั้น ฉันได้ข้อมูลแล้วล่ะ จริงเหรอบอกหน่อยสิ บอกก็ได้แต่ก่อนอื่น ช่วยฟังคำขอร้องของฉันก่อนได้ไหม คำขอร้องเหรอ รอใช่ไหม ฉันอยากสู้กับนาย พูดอะไรของนายน่ะ นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นกันนะ ก็ไม่ได้เล่นไง ข้างนอก มีพวกเวนอมยั่วเยี้ยเลยนะ ถ้าไปเก็บสมุนไพรแล้วโดนเวนอมเล่นงานมันก็จบเหตุนะสิ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาว่าจะไปเก็บสมุนไพรก็ต้องดูความสามารถก่อน อย่างนี้นี่เองงั้นเหรอ ตกลงโอเคไหม อ่ะก็ได้ จริงๆเลย งั้นจะพาไปห้อง training นะตามมาสิ นี่คือห้อง training สามารถดึงข้อมูลของเวนอมในอดีตมาใช้ในการจำลองการต่อสู้ได้นะ เนมเลสก็ฝึกใช่ไหม ได้ยินเขาลือว่านายใช้พลังดึงหัวใจของคนอื่นออกมาได้ด้วยใช่ไหมล่ะ ทำไมล่ะ ฉันก็มีวิชาคล้ายๆกันน่ะเลยอยากรู้อยากเห็น วิชาคล้ายๆกัน แต่ไม่คิดจะใช้กับพวกเจฟอสหรอกนะสบายใจได้ ฉันแค่อยากดูพลังของนายเท่านั้นเอง เข้าใจแล้ว รีบๆเริ่มกันเถอะ ทั้งสองคนสู้ๆนะ อ๋อ
なるか
ルー
み。まだ
ルーどこ見てる。
まだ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 
ルー
逃げんなよ。
どこ見てる。終わりだ。逃げられやしね。ルー
避けてみな。
逃げられや
เออ
逃げられやしねえ。終わりだ。行くぞ。終わりだ。逃げられやしねえ。ルー
まだまだ。
動くな。ラジオナイフ。行くぞ。ルー
避けてみな。水寿司。
クソが。そこだな。消えるのはお前だ。
ปิดจ็อบแล้วกัน
体内は誰にも防御できねえ。このお前を体内から破壊するガンマナイフ。
くっそーが
ฉันชนะสินะ ยอมแพ้แล้ว หน่อย คิรัวเป็นไรไหม อ่ะ ไม่เป็นไร แต่มันนั่นแกร่งชะมัด คุณรอสุดยอดเลย หมายความว่า พวกเราจะต้องฝึกวิชาอีกสินะ นั่นสินะ แต่ก่อนหน้าไม่แพ้หรอก ความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างใจเย็นในการต่อสู้ ไม่เบาเลยนี่นะ เดอะคิวรัว คิวรัวเหรอ อะไรนะ ถ้า The Killer แล้วก็เมื่อก่อนฉันเคยเป็นอยู่ แต่ The Killer เนี่ยเพิ่งเคยโดนเรียกครั้งแรกเลย เจ๋งดีนะคิรัว The Killer เหรอ แล้วข้อมูลตามสัญญาล่ะ อ่ะเออใช่ ศูนย์ภัยอยู่ที่นิวซีแลนด์น่ะ เดี๋ยวเอาแผนที่มาให้นะ ฝากด้วยนะ ปกติฉันหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่น่าเบื่อ แต่สู้กับนายแล้วก็ไม่เลวนะ ฉันก็สนุกเหมือนกัน ไว้มาประลองกันอีกนะ แล้วแต่อารมณ์นะ Nameless ขอโทษที่รบกวนตอนกำลังยุ่งนะ คราวนี้อยากให้ปฏิบัติภารกิจกันสองคนนะ อะไรเนี่ย นายก็ถูกเรียกมาเหมือนกันเหรอ ไปกับนายอุ่นใจดี ฝากตัวด้วยนะ ฉันก็เช่นกัน แล้วภารกิจครั้งนี้มาสู้กับใครล่ะ ยังไม่รู้ชัดเจนน่ะสิ ยังไม่รู้ด้วยว่าศัตรูเป็นศัตรูหรือเปล่า หมายความว่าไง ระยะนี้พวกเวนอมถูกใครบางคนกำจัดอยู่เรื่อยๆ เลยอยากให้พวกเธอไปตรวจสอบนะ แต่ทำไมเลือกพวกเราล่ะ พลังพวกนั้น คล้ายกับพลังของพวกเธอมาก มีร่องรอยการต่อสู้ ระหว่างใครบางคนกับเวนอม ตกค้างอยู่ตามที่ต่างๆ ร่องรอยของไฟและน้ำแข็งนะ เป็นพวกที่พลังควบคุมไฟกับน้ำแข็งเหรอ อย่างนี้นี่เอง ในฐานะผู้มีพลังแบบเดียวกัน จึงเหมาะที่จะให้พวกเราไปตรวจสอบงั้นเหรอ ถ้าได้เจอที่ ทิ้งร่องรอยนั่นและไม่ใช่คนที่มีเจตนาชั่วร้ายแล้วก็ ก็ชวนเข้ามาเป็นพวกสินะ ถูกต้อง สถานที่คือฮ่องกง ฝากด้วยล่ะ เธอเป็นกำลังสนับสนุนให้ทั้งสองคนนะ เป็นไปได้ที่ฝ่ายนั้นจะมีพลังมหาศาล ที่นี่เหรอ รีบหาร่องรอยกันเถอะ ทางนั้นหรือเปล่า รู้สึกถึงอะไรบางอย่างคล้ายๆแรงดันวิญญาณ โชโตะอีกด้วยพวกแกเป็นใคร นี่มัน พลังความเย็น แกเป็นใคร ไม่ใช่แค่พลังความเย็น รู้สึกถึงความร้อนด้วย พลังความเย็นออกมาจากซี่ขวาของตัว และความร้อนออกมาจากซี่ซ้าย ไม่น่าเชื่อ ว่าทั้งไฟและน้ำแข็ง เป็นฝีมือของเจ้า ของพลังคนเดียว นี่แก ทำอะไรอยู่ที่นี่น่ะ ไม่จำเป็นต้องตอบ โทษทีนะ ไว้ผ่านไปไม่ได้หรอก เฮ้ อย่าวู่วามสิ ก่อนอื่น ต้องขอตรวจสอบก่อนว่าพวกแกไม่ใช่วิลเลน
こっちだ。そこ、凍結しろ。近距離だ。そこ、凍結しろ。
えいよせどよよ君でこっち。おお、
迷
好きだらけ。くらえ。
อืม
はあ。好きだらけ。ああ、しまった。
そこ、凍結しろ。近距離だ。近距離だ。
よよ決めてやる。
こっちだ。
こっち。そこだ。
หมอนี่ ใช้ทั้งไฟและน้ำแข็งจริงๆด้วย เป็นพลังไฟที่รุนแรงมาก ไม่น่าเชื่อ พลังน้ำแข็งก็ระดับหัวหน้าหน่วยเลย ได้สู้ก็รู้แล้ว ว่าพวกนายจะไม่ใช่วิลเลนสินะ โทษที ดูเหมือนว่าจะเริ่มเข้าใจผิดแล้วสินะ ฉันคือ โทโดโรกิโชโตะ ฉันไล่ล่ากำจัดวิลเลนในโลกนี้ พวกนายก็เหมือนกันเหรอ ก็ไม่รู้ว่าวิลเลนที่พวกนายพูดถึงเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า แต่ศัตรูพวกเราคือเวนอม พวกเราสังกัดอยู่ในองค์กรชื่อว่า J-Force ปฏิบัติการกำจัดเวนอมอยู่นะ J-Force เล่าให้ฟังอย่างละเอียดหน่อยสิ โทโดโรกิขอบคุณที่เป็นพวกเรานะ ลองฟังเรื่องราวพวกนายแล้วก็ดูเหมือนว่าเพื่อนของฉัน จะอยู่ที่นี่ด้วยสิ ฝากตัวด้วยนะ อืม พลังน้ำแข็งของหมอนี่ยอดเยี่ยมจริงๆเลย ไม่สิ ยิ่งกว่าน้ำแข็งก็ไฟ หมอนี่น่าเป็นผู้ใช้พลังไฟที่ดีเลย ผู้ไหลของนายน่ะจุดเด่นหมอนี่คือน้ำแข็งต่างหาก ไม่ใช่ไฟต่างหากล่ะ เฮ้ ทำไมพวกนายต้องทะเลาะกันด้วยล่ะ โทโดโรกิคุง นายเป็นสมาชิกเจฟอร์สด้วยสินะ เอ๊ะ ทั้งสองคน ทะเลาะอะไรกันเหรอ ไม่รู้สิ มิรุยะ ที่นี่ก็คึกคักจังเลยนะ อ่ะเนมเดสเหรอ เพิ่งเห็นการฝึกวิชาของสองคนนั่น ที่ผ่านมา ฉันเห็นฮีโร่มาเยอะแต่พลังของสองคนนั่น ไม่ได้ด้อยกว่าฮีโร่เหล่านั้นเลย แล้วก็ ฉันไม่เคยเห็นท่าต่อสู้ที่สองคนนั้นใช้นะ เป็นอัตลักษณ์แบบไหนเหรอ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าอัตลักษณ์คืออะไร แต่เมื่อกี้เป็นการฝึกวิชาเน้นเน้นน่ะ งั้นเหรอขอโทษที่รบกวนฝึกวิชานะ ไม่เป็นไรหรอก ก็กำลังพูดก็กำลังจะพักอยู่พอดีเลย แล้วนายก็อยากรู้ใช่ไหมว่าเนนคืออะไรน่ะ เราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะ จะบอกให้ก็ได้ จริงเหรอ ดีเลย อย่างนี้นี่เองมันคืออัตลักษณ์ที่ใช้แสงที่แผ่ออกมาจากร่างกายในการต่อสู้เหรอ อืมไม่เข้าใจสิ่งที่นายพวกเรียกอัตลักษณ์หรอกนะ นั่นสินะ เป็นพลังของคุณเดกุเป็นพลังที่มหัศจรรย์มากเลย มันต่างไปจากพลังเสริมความแกร่งแบบธรรมดานะ เออใช่ ฉันก็อยากเห็นพลังของคุณโทโดโรกิเหมือนกันอะ พลังของฉัน เราจะต้องทำยังไงล่ะ งั้นก็มาประลองฝีมือกับเราสิ ฉันกับกอน จะเป็นคู่ต่อสู้ให้เนมเลส ตกลงนะ ก็ได้ นี่เป็นโอกาสดีสำหรับฉันเหมือนกัน ชัยโย งั้นก็ตกลงกันแล้วสินะ เนมเลสฝากด้วยนะ นี่เป็นการฝึกที่ดี
そこ、凍結しろ。外さねえ。燃えろ。
じゃん
悪いな。最大出力だ。
て逃がさて逃がさないぞ。
โอ้ย
逃がさない。決まれ。やるの。
ま
悪いけどこれ全部ただの八つ当たりだから。しまった。俺に任せて。
油断したな。そこ、凍結しろ。外さねえ、燃えろ。
เฮ้อ
外さねえ、燃えろ。
ไม่เห็นเหมือนกับอัตลักษณ์จริงๆด้วย ในโลกนี้ ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้อีกมากมายเลย นั่นเป็นคำพูดของเราต่างหากล่ะ นะคิรัว พลังของคุณโทโรกิสุดยอดเลยนะ ฮะ ถ้าแบ่งว่าสายไหนก็ดูว่าจะเป็นสายเปลี่ยนสภาพแบบนั้นนะ ไม่สิ แต่ว่า ไฟด้านซ้ายน้ำแข็งด้านขวา มันเป็นไปได้เหรอ อ่าไม่เข้าใจเลยจริงๆนี่นาย อะไร นายรักษาสัตว์ สาบานเข้มงวดหรือเปล่านะ สัตว์สาบานมันคืออะไรนะ เป็นเงื่อนไขที่จะต้องเป็นเงื่อนไขที่จะต้องทำเพื่อยกระดับพลังไงล่ะ อืมก็ไม่มีอะไรพิเศษหรอกนะ เอ๊ะ อย่างนั้นขี้โกงแล้วสิ เธอหน้าไม่เป็นไรเลย พลังคุณโทโรกิก็เท่มากเลย เนมเลสก็คิดเหมือนกันใช่ไหม ฮะ ดูเหมือนจะไม่เข้าใจหลักการของซะเลยคิดมากไปก็เปล่าประโยชน์สินะ ไม่ใช่ ไปฝึกวิชากันต่อเถอะนะ ฉันเห็นพลังของโทโรกิแล้วก็อยากจะแกร่งขึ้นอีกนะ จริงๆเลย ช่วยไม่ได้สินะ ฮะ พวกนายก็เอาจริงเอาจังซะจริงๆฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะ ก่อนคิรัว มาวัดกันอีกสักครั้ง แน่นอน เนมเลสก็มาเล่นด้วยสิ